ทำยังไงคุณถึงจะไว้ใจเขาได้ การที่เขาพูดประโยคนี้ การกระทำที่เขาแสดงออกกับคุณ สิ่งเหล่านี้มันคืออะไร คุณสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งพวกนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า พลังงานที่คุณจะต้องสูญเสียไปในแต่ละวัน ความสงสัยต่างๆนานา มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเกินความจำเป็น จริงๆแล้วบนโลกนี้ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ หรือจะรู้อนาคตล่วงหน้าได้ว่าคนที่คุณคบอยู่นั้นเขาจะหักหลังคุณไหม ในวันแต่ละวันคุณก็เอาสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูด ไปถามเพื่อน ถามคนใกล้ตัว ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือบางคนถึงขั้นไปปรึกษาจิตแพทย์เลยด้วยซ้ำสัญชาตญาณลึกๆของคุณมันกำลังบอกคุณว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ แต่คุณก็ไม่มั่นใจครูเคทจะบอกคุณวันนี้เลยนะคะว่าสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้คือ คุณต้องเรียนรู้ที่จะไว้ใจตัวเอง การไว้ใจตัวเองคืออะไร คือการที่คุณมั่นใจและคุณรู้ตัวเองดีว่า ถ้าวันหนึ่งคุณได้รู้ความจริงว่าคนที่คุณคบอยู่นั้น เขาคือคนที่หักหลังคุณ เขาคือคนที่ทรยศคุณ เขาไปมีคนอื่น แต่คุณรู้ตัวเองว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจดีที่สุด คุณจะหยุดความสัมพันธ์ทันที คุณรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอ ที่คุณจะไม่เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสงสัย มีแต่เครื่องหมายคำถามมาตลอดเวลา คุณไม่กลัวที่คุณจะต้องหยุดความสัมพันธ์ และก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อนาคตที่ดีกำลังรอคุณอยู่ สิ่งนี้แหละคือการที่คุณไว้ใจตัวเอง คุณไม่เคยโทษตัวเองว่าคุณทำผิด คุณไม่เคยโทษตัวเองว่าคุณกำลังเสียเวลา คุณไม่เคยตัดสินตัวเองว่าคุณเป็นคนโง่ คุณไม่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีพอ เพราะคุณไว้ใจตัวเอง คุณไว้ใจตัวเองว่าวันหนึ่งคุณจะต้องเจอคนที่ดีกว่า คุณไว้ใจตัวเองว่าวันหนึ่งคุณจะต้องเจอคนที่เหมาะสมกว่า คุณไว้ใจตัวเองว่าคุณเหมาะสมกับคนที่ดีและยอดเยี่ยมมากที่สุดในชีวิต อย่าเอาพลังงานและเวลาที่ไม่เหลืออยู่ในชีวิตคุณ เพื่อวิ่งและกระเสือกกระสนหาคำตอบที่คุณไม่มีทางพิสูจน์ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เก็บพลังงานและเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ที่จะไว้ใจตัวเองให้มาก เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้พอจำไว้ให้ดีว่าถ้าวันหนึ่งคุณจับได้ว่าเขามีคนอื่น คุณจะมั่นใจและไว้ใจตัวเองที่จะก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นอย่างเด็ดขาด